คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแมลงศัตรูในโรงเก็บตัวเล็กๆ ปัญหากวนใจเกษตรกร และผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารส่งออกที่ต้องพบเจอจะมีตัวอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย แมลงในวง Curculionidae ด้วงวงข้าวโพด ชื่อสามัญ Maize Weevil ด้วงวงข้าวโพดเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญที่สุดของธัญพืช ตัวเต็มวัยของด้วงวงข้าวโพดมีลำตัวขนาด 3-3.8 มิลลิเมตร ตัวเต็มวัยมีสีน้ำตาลดำ ส่วนหัวจะยื่นออกมาเป็นงวง snout หรือ rostrum บริเวณมีหลุมขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่ว ปีกคู่หน้าเป็นแบบแข็ง elytra มีร่องขนาดเล็ก ปีกคู่หลังเป็นแบบ membrane ลักษณะบางใส สามารถบินเข้าไปทำลายพืชได้ตั้งแต่อยู่ในแปลง พืชอาหารได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต เป็นต้น วงจรชีวิตของด้วงงวงข้าวโพด ด้วงงวงข้าวโพด มีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ ตัวเมียวางไข่ประมาณ 300-400 ฟอง ใช้เวลา 3-6 วัน ฟักเป็นตัวอ่อน กัดกินอยู่ภายในเมล็ด ตัวอ่อนมีลักษณะตัวสั้นป้อมสีขาว มีระยะเวลา 20-30 วัน ลอกคราบ 4 ครั้ง เข้าสู่ระยะดักแด้ 3-7 วัน วันลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย และจะเจาะรูออกมาข้างนอกเมล็ด มีอายุขัยเฉลี่ย 1-8 เดือน ด้วงงวงข้าวชื่อสามัญ Rice Weevil ตัวเต็มวัยของด้วงงวงข้าว ลักษณะภายนอก และรูปร่างเกือบทุกอย่างเหมือนด้วงงวงข้าวโพด แต่สีอ่อนกว่า และมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย ขนาด 2-3 มิลลิเมตร ตัวเต็มวัยมีสีน้ำตาลดำ ส่วนหัวจะยื่นออกมาเป็นงวง snout หรือ rostrum บริเวณอกมีหลุมขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่ว ทำลายเมล็ดธัญพืชทุกชนิด ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ เดือย เป็นต้น เมล็ดที่ถูกด้วงงวงข้าวเข้าทำลายจะเป็นรู และข้างในเป็นโพรง วงจรชีวิตของด้วงงวงข้าว ด้วงงวงข้าวมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ ตัวเมีย1ตัวสามารถวางไข่ได้ 300-400 ฟอง มีระยะเวลา 3-6 วัน ฟักตัวอ่อน มีลักษณะตัวสั้นป้อมสีขาว ไม่มีระยาง หัวแข็งสีน้ำตาลอ่อน กัดกินอยู่ภายในเมล็ด มีระยะเวลา 20-30 วัน เข้าสู่ระยะดักแด้ 3-7 วัน จะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยจะเจาะผิวเมล็ดออกมาภายนอก มีอายุขัยเฉลี่ย 1-2 เดือน แมลงในวง Dermestidae ด้วงหนัง ชื่อสามัญ Hive Beetle ลำตัวใหญ่ รูปไข่ขนาด 6-10 มิลลิเมตร สีน้ำตาลดำ ปกคลุมด้วยขน ขอบด้านข้างของสันหลังอกปล้องแรกมีสีขาว ด้านใต้ท้องปกคลุมด้วยขนสีขาว และมีแต้มขนสีดำทางด้านข้างและส่วนปลายท้อง หนวดมี 11 ปล้อง ปลายหนวด 3 ปล้องมีขนาดใหญ่ชัดเจน หนวดแบบกระบอง ปีกคู่หน้าคลุมส่วนท้อง ส่วนปลายสุดด้านในของปีกคู่หน้าแต่ละข้าง จะมีลักษณะเป็นหนามแหลม หนอนลำตัวสีดำ และมีขนปกคลุม พบในบ้านเรือน โรงเก็บ เป็นศัตรูที่สำคัญของอาหารทะเลแห้ง เนื้อสัตว์แห้ง ตัวอย่างในพิพิธภัณฑ์ ด้วงขาแดง เป็นศัตรูธรรมชาติที่สำคัญของด้วงหนัง วงจรชีวิตของด้วงหนัง ด้วงหนังมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ เพศเมียวางไข่ครั้งละ 2-20 ฟอง บริเวณผิวอาหารใช้เวลา 2-3 วัน จะฟักเป็นตัวอ่อน มีขนปกคลุมทั่วลำตัว ขนสีน้ำตาลดำ มีพฤติกรรมกินกันเอง โดยกินส่วนที่เป็นไข่และดักแด้ของด้วงหนังด้วยกัน ลอกคราบได้ถึง 7 ครั้ง ใช้เวลาประมาณ 35 วัน เข้าสู่ระยะดักแด้ประมาณ 7 วัน จะลอกคราบเป็นตัวเมียเต็มวัย มีอายุขัยเฉลี่ย 6 เดือน ด้วงอิฐ ชื่อสามัญ Khapra beetle ตัวเต็มวัยมีขนาดลำตัวอยู่ที่ 2-3 มิลลิเมตร มีสีน้ำตาลเข้ม รูปไข่ ลำตัวปกคลุมด้วยขน ส่วนอกมีสีน้ำตาลเข้ม ปกคลุมด้วยขนสีน้ำตาลอ่อน เพศเมียมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้ ไม่พบพฤติกรรมการบิน มีการกินอาหารน้อยมาก สามารถอยู่ได้ที่อุณหภูมิ -8 องศา ในระยะหนอน มีการพักการเจริญเติบโต diapause อยู่ได้หลายปี สามารถอยู่รอดได้ในความชื้นที่ 2% RH แหล่งอาหารที่มักพบด้วงอิฐเข้าทำลายได้แก่ ข้าว ข้าวสาลี มอลต์ ถั่วลิสง วอลนัท อัลมอนด์ ลูกเกด โรงงานแปรรูป ร้านค้าขายผลิตผลทางการเกษตร หรือแม้แต่ตู้กับข้าว เป็นต้น วงจรชีวิตของด้วงอิฐ ด้วงอิฐมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ เพศเมียวางไข่ครั้งละ 35 ฟอง ลักษณะไข่มีสีขาวรูปทรงกระบอก มีระยะเวลา 5-7 วัน จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีเหลืองน้ำตาล ลำตัวปกคลุมด้วยขนยาวสีน้ำตาล ลำตัวมีความยาวเฉลี่ย 4.5 มิลลิเมตร มีระยะเวลา 30-50 วัน เข้าสู่ระยะดักแด้ มีระยะเวลา 6-16 วัน เข้าสู่ระยะตัวเต็มวัย สามารถอยู่ได้ 9 เดือน โดยไม่กินอาหาร แมลงในวง ลีโมโฟอิเด ม่อนหนวดยาว ชื่อสามัญ Flat Grain Beetle ตัวเต็มวัยของม่อนหนวดยาว มีขนาดเล็กมาก มีขนาด 1.5 ถึง 2.5 มิลลิเมตร มีสีน้ำตาลแดง ลำตัวลักษณะแบนรี ในส่วนของบริเวณอก มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะเด่นชัดของม่อนหนวดยาว ที่แตกต่างจากม่อนชนิดอื่นคือ หนวดมีลักษณะยาวเด่นชัด จึงทำให้มีชื่อว่าม่อนหนวดยาว ปีกคู่หน้ามีร่องตื้นๆตามแนวยาวปีก และมีขนสั้นๆตามลำตัว สีน้ำตาลปนแดง พืชอาหารได้แก่ ข้าวสาลี ข้าวสาร ถั่ว โกโก้ ผลิตภัณฑ์จากธัญพืช มะพร้าว ฝ้าย ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ลูกจันเทศ ข้าวฟ่าง ถั่วเหลือง และทานตะวันเป็นต้น วงจรชีวิตของม่อนหนวดยาว ม่อนหนวดยาวมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ เพศเมีย1ตัวสามารถผลิตไข่ได้ถึง 200 ฟอง และจะวางไข่ที่บริเวณตามซอก หรือร่องรอยของเมล็ด หรือผลิตผลที่เป็นพืชอาหาร ไข่ของม่อนหนวดยาวมีสีขาวขุ่น เรียวยาว เมื่อเข้าสู่ระยะตัวอ่อน มีสีขาว และมีลักษณะลำตัวแบนและงอ หนอนเมื่อฟักตัวก็จะกินส่วนที่เป็นจุดงอกของเมล็ด เข้าสู่ระยะดักแด้ จะเข้าดักแด้อยู่ภายในเมล็ด ในสภาพอุณหภูมิที่เหมาะสม จากนั้นจะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย ระยะเวลาเจริญเติบโตจากไข่ จนถึงตัวเต็มวัย ใช้เวลาประมาณ 23 วัน แมลงในโรงเก็บเป็นปัญหาสำคัญ เนื่องจากแมลงสามารถแพร่ขยายพันธุ์ได้ง่าย ทำให้มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยจะเข้าทำลาย และก่อความเสียหายให้กับผลผลิตในโรงเก็บ ส่งผลกระทบต่อเกษตรกร และผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารส่งออกโดยตรง ทำให้รายได้ลดลงอย่างมหาศาล หรืออาจจะขาดทุนเลยก็เป็นได้ ยิ่งกว่านั้น หากพบแมลงปนเปื้อนไปในอาหาร ก็จะส่งผลเสียทั้งในเรื่องสุขอนามัย และชื่อเสียงของท่านของผู้ประกอบการได้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเจ้าแมลงศัตรูในโรงเก็บตัวเล็กๆ สร้างปัญหาและสร้างความเสียหายให้กับพวกท่านได้มากขนาดไหน กระทบทั้งรายได้และชื่อเสียง พวกเราขอเคียงข้างทุกท่าน ให้ผ่านพ้นปัญหาแมลงศัตรูในโรงเก็บไปได้โดยเร็ววันนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปทำความรู้จักกับแมลงตัวไหน ฝากติดตามชมด้วยนะครับ